และอันนี้เป็นรถใหญ่ซะด้วยสิคะคิดดูรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ
ครับ
แล้วเสียหลัก
โอ้โฮ
พุ่งไปชนรถที่เขากำลังจอดติดไฟแดงอยู่ซึ่งก็คือเป้านิ่งเลยนะคะปรากฏว่ารถเสียหายไปเป็นสิบคันมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายคนเลยค่ะ
การท่องเที่ยวในบ้านเรากันนะครับ ปรากฏว่าทททนั้นไอเดียใสออกมาเลยครับบอกว่า
วิดีโอฉุกเฉิน
ครับ ที่เห็นกันอยู่ตรงว่า
วิดีโอฉุกเฉิน
โอ้ยนี่คุณผู้ชม
โอ้โฮ
ภาพหลายมุมเลยค่ะให้เห็นวินาทีที่รถพ่วง
นี่ครับ
ยี่สิบสอง ล้อคันนี้ข้ามแยกมาแล้วเสียหลักหมุนติ้วมากวาดรถฝั่งที่กล้องติดหน้ารถเขาถ่ายไว้ได้พอดีจอดกันอยู่ตามปกติแท้ๆมอเตอร์ไซค์ก็คือเนื้อหุ้มเหล็กอะ
มาแล้ว อุ๊ย นี่ แล้วมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้ เจ็บเลย
หนักเลยค่ะเนี่ยค่ะแต่ละท่านโดนกันไปนะคุณผู้ชมนะทั้งรถยนต์ทั้งรถจักรยานยนต์นะคะ
เออ
ก็สภาพก็คือว่ารถที่เขาจอดกันอยู่ตามปกติอยู่ๆมาถูกชนใช่ไหมคะทำให้โอ้โหได้รับความเสียหายหนักมากเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้บริเวณสี่แยกโรงต้มถนนชัยภูมิแก้งคร้อขาเข้าเมืองชัยภูมินะคะเจ้าหน้าที่รีบไปช่วยเหลือสภาพเนี่ยคุณผู้ชมดูค่ะรถเสียหายจำนวนมากมีผู้ได้รับบาดเจ็บเยอะเลยบางท่านนะคะก็คือว่ายังบาดเจ็บติดค้างอยู่ในรถน่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ต้องรีบไปช่วยเหลือในดูสภาพบางท่านก็คือเนี่ยค่ะถูกอัดติดอยู่ในรถแบบนี้
ครับ
กว่าจะเอาตัวออกมาได้นี่คือทุลักทุเลกันมากๆเลยนะคะสุดท้ายรีบนำส่งโรงพยาบาลชัยภูมิแล้วก็ที่น่าสงสารมากๆเลยคือที่เห็นเมื่อสักครู่คนขายพวงมาลัยอ่ะก็คือถูก
อืม
อัดก๊อปปี้อยู่ระหว่างรถบรรทุกหกล้อกับรถเก๋งเลยนะคะก็คือท่านนี้นะคะอาการสาหัสเลยเพราะว่าเขาก็เดินขายพวงมาลัยเนี่ยคนขายพวงมาลัยจะมาอยู่ฝั่งรถที่จอดติดไฟแดงถูกไหมคะ
ครับ
ก็โดนชนเข้าไปเต็มๆเลยนะคะเนี่ยส่วนรถคันต้นเหตุเนี่ยเป็นรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อนะคะมีนายวาสนาอายุ ห้าสิบสอง ปีเป็นคนขับแต่ด้วยความที่เขารถใหญ่อะคนขับไม่ได้รับบาดเจ็บนะแล้วก็ไม่หนีนะก็รอให้การอยู่บอกว่าตัวเองเนี่ยไปส่งมันสำปะหลังที่อำเภอเทพสถิตมาส่งเสร็จก็จะขับกลับอำเภอชุมแพที่ขอนแก่นนะคะมาถึงตรงนี้คนขับอ้างว่ามีรถขับตัดหน้าคือเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพว่ามีไหมยังไงนะเขาบอกมีรถตัดหน้าเขาโดยไม่เปิดสัญญาณไฟเลี้ยว เนี่ยค่ะจังหวะนี้
อืม
ทำให้เขาหักหลบนะคะรถเนี่ยก็เลยลื่นไถลมาเสียหลักแล้วตัวพ่วงสะบัดข้ามเลนไปชนรถที่จอดติดไฟแดงอยู่ตำรวจก็เลยนำตัวคนขับรถบรรทุกพ่วงคันนี้ไปสอบสวนแล้วจะตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปเนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูค่ะ
ครับ
ไอเดียใสออกมา
อืม
โอ้
เลยครับ
เสียหายหนักจริงๆนะคะ
ครับ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ เรื่องของการขับขี่นะ
ใช่แล้วก็อย่าใช้ความเร็วแล้วช่วงนี้อย่างที่เห็นนะคะคือฝนตกเนี่ยบางทียิ่งถนนมันลื่นเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ความเสียหายมันเกิดขึ้นได้ง่ายด้วยนะคะ
เออ ถนนลื่นนะ อืม นี่แถวแกรมมี่ของเราก็ครึ้มมาแล้ว
นะวันนี้ก็น่าจะหลายพื้นที่ยังเจอฝนกันอยู่ทั่วประเทศคุณผู้ชมขับรถด้วยความระมัดระวังกันนะคะ
อืม ส่งข้อความมาคุยข่าวกับเราได้นะครับ ทุกช่องทางของข่าวช่องวันนะฮะ
ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ